ลูกเขยมังกรบทที่ 943 บีเอ็มดับเบิล Series 8 เชียนเชอกิวพยักหน้าและกล่าวว่า เป็นเพียงความคิดเห็นที่ต่ำต้อยของหลานชายของฉัน ทุกอย่างถูกกำหนดโดยเจ้าของอย่างไรก็ตามหลานชายของฉันยังคงมีบางอย่างที่จะกล่าวว่าถึงแม้มันจะเป็นแผนที่หมิงซิ่วเก็บความลับแต่หลานชายของฉันคิดว่าจะป้องกันได้ แต่คนที่รู้ความจริงพวกเขาจะทำอย่างอื่นอย่างแน่นอน ชิฮิโร่ยี่มองไปที่คนอื่นๆในห้อง คุณมีความคิดเห็นอะไรไหม เมื่อได้แสดงทัศนคติของพวกเขาแล้ว แต่ถ้าคุณพูดถึงคนที่รู้ความจริงของเรื่องนี้แล้ว พวกเขาจะต้องพูดถึงและย่อมมีการรั่วไหลโดยธรรมชาติ ซึ่งทำให้คนกลุ่มนี้สูญเสียความคิดที่จะพูดถึงมัน สิ่งต่างๆยังคงมาทีละขั้นตอนเรามาแก้ปัญหาปัจจุบันกันก่อน จริงสิรอจนกว่างานนี้จะจบลง ทุกคนมีความคิดเห็นเหมือนกันและเฉียนซุนยี่สามารถเก็บไว้ได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น เขากล่าว เนื่องจากเป็นกรณีนี้เรามาแก้ปัญหาเรื่องการให้จักรพรรดิไทเฮาก่อน แต่คุณต้องไม่คิดว่าเรื่องนี้จะผ่านไป ถ้าคุณรู้อะไรบางอย่างจริงๆผมหวังว่าคุณจะพิจารณามันเพื่อประโยชน์ของครอบครัว ปรมาจารย์โปรดวางใจเนื่องจากเราคิดว่าเราเป็นสมาชิกของตระกูลเทาสัน โดยธรรมชาติเราจะไม่ดูแลผลประโยชน์ของตระกูลเชี่ยน มีคนกล่าวว่า ในใจของเขาชิฮิโร่ยี่ไม่สนใจสิ่งที่อีกฝ่ายพูดเขารู้ว่าคนเหล่านี้ทำอะไรลับหลัง พวกเขาไม่ได้ทำอะไรที่กระทบกระเทือนความมั่งคั่งของหลายครอบครัวเทาสัน แต่มันไม่ใช่เวลามาพูดถึงเรื่องพวกนี้ ฉันแค่คิดเกี่ยวกับมันในขณะที่เนื่องจากฉันต้องการประกาศเรื่องนี้ เป็นการดีกว่าที่พวกเขาจะเห็นข้อมูลจากร่องรอยใดๆเลยตัดสินใจเปิดนิทรรศการให้หวงไทเฮาและเชิญครอบครัวมาสนุกกัน ทรงเท่าพยักหน้าก่อนแล้วทุกคนก็เห็นด้วย เรื่องนี้มีความตั้งใจแน่วแน่ ระหว่างท้องฟ้ากับโลกมีแสงตะวันส่องลงมาและนกที่บินบนขอบฟ้าก็ล่องลอยออกไป เฉินเฟิงได้รับคำเชิญจากเชี่ยนเจียแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดิไทเฮามีพรสวรรค์คืออะไร เขาวางจดหมายเชิญลงบนโต๊ะโดยมีชูชิงหวานอยู่ข้างหน้าเขา ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นทัวร์แบบไหน ถ้าคุณไม่สนใจก็ลืมมันไปเถอะ เฉินเฟิงมาที่ฉูชิงหวานเพื่อเชิญเธอมาร่วมงาน ฉูชิงหวานมองไปที่เฉินเฟิงเขาจริงจังมากแต่ก็พบว่ามันแปลกเธอถามว่าคุณเชิญฉันมาทำไม การแสดงออกของฉูชิงหวานระมัดระวังอย่างมากราวกับว่าเธอกลัวเล็กน้อยราวกับว่าเธอกลัวสิ่งที่เฉินเฟิงจะทำกับเธอ เฉินเฟิงรีบอธิบาย โรสที่คุณพูดถึงเมื่อคุณพูดคุยกับผู้จัดการของบริษัทของคุณอาจปรากฏในงานเช่นกัน ทว่าเมื่อพูดเช่นนี้ฉู่ชิงหวานก็ยังไม่เข้าใจ เช่นนั้นฉันควรไปหรือไม่ เฉินเฟิงกล่าวอีกครั้งว่า เอาล่ะ อันที่จริงฉันคิดอย่างนั้นถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ได้คุณในครั้งนี้ เขาจะมารังควานคุณแน่นอนดังนั้นถ้าเขาเห็นคุณกับฉันฉันคิดว่าเขาคงจะเงียบกว่านี้ในอนาคต อย่างน้อยฉันก็จะไม่รบกวนเขา ใบหน้าของฉู่ชิงหวานเปลี่ยนเป็นสีแดงในทันทีและเธอก็กระซิบก็ฉันคิดว่าคุณเป็น คุณพูดอะไร มันไม่มีอะไรแต่นี่ไม่ดีสำหรับคุณเหรอ โรสได้ยินมาว่าเขาเป็นทายาทคนแรกของตระกูลโรส ฉู่ชิงหวานกล่าวอย่างกังวล เฉินเฟิงยิ้มและโบกมือ ไม่ต้องพูดถึงว่าเขาเป็นเพียงทายาทคนแรกของครอบครัวต่างชาติ แม้ว่าเขาจะอยู่ในประเทศจีนเขาก็เป็นแค่ทายาทเจ้านายที่แท้จริงจะต้องรอจนกว่าจะได้รับมรดก น้องชายแบบนี้ฉันไม่กังวลเกินไป เฉินเฟิงกล่าวเช่นนั้นและฉู่ชิงหวานก็มองมาที่เขาและดูเหมือนว่าเธอไม่ได้โกหก แต่เธอก็ยังคิดเกี่ยวกับมัน การได้ไปร่วมงานครั้งสำคัญเช่นนี้กับชายแปลกหน้าที่เพิ่งพบกันไม่กี่ครั้ง แม้ว่าเธอจะสามารถบริหารบริษัทได้ เธอก็ยังรู้สึกกังวลอยู่ในใจ เธอไม่ได้มีความไม่ชอบใจใดๆต่อเฉินเฟิงในใจของเธอและแม้แต่ความปรารถนาทั้งสองนั้นก็ทำให้เธอรู้สึกดีเล็กน้อย แต่สิ่งนี้ดูเหมือนจะแบกรับความรักของเฉินเฟิงอีกครั้ง ในเวลานี้เฉินเฟิงกล่าวอีกครั้งว่า ฉันทำสิ่งนี้เพราะฉันเห็นแก่ตัว จริงๆไม่ได้สูงส่งอย่างที่คิด ในขณะที่เขาพูดฉู่ชิงหวานเงยหน้าขึ้นอย่างสงสัยและมองไปที่เฉินเฟิง เฉินเฟิงรู้ว่าฉู่ชิงหวานยังคงดิ้นรนและยิ้ม สำหรับการรวมตัวที่สำคัญเช่นนี้ ทุกคนจะต้องนำคู่ครองที่เป็นผู้หญิง และความงามของคู่ครองหญิงจะถูกเปรียบเทียบโดยคนเหล่านั้นอย่างลับๆ และถ้าฉันไปร่วมงานพวกเขาจะคิดว่าฉันไร้ยางอายอย่างแน่นอน พวกเขาจะดูหมิ่นฉันด้วยฉันเลยคิดว่าจะชวนคุณไปกับฉัน ฉู่ชิงหวานยิ้มเบาๆเธอรู้ด้วยว่ามารยาทและมารยาทของคู่ครองหญิงในครั้งนี้จะทำให้ผู้ชายได้รับคะแนนพิเศษ แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าแม้แต่คนที่ดูเหมือนไร้เดียงสาอย่างเฉินเฟิงจะต้องการวิธีนี้ แล้วถ้าฉันปฏิเสธที่จะไปคุณคงเสียใจมากถ้าอย่างนั้นคุณจะใช้ความปรารถนาทั้งสองนี้เพื่อขอให้ฉันผ่านหรือไม่ ฉู่ชิงหวานถามอย่างสงสัยในทันใด เฉินเฟิงไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะพูดแบบนี้ และคิดว่า เอาละมันไม่ใช่แล้วความปรารถนาทั้งสองนี้สำคัญมาก ฉันไม่อยากเสียมันไปมากนัก ทันทีที่เขาพูดจบฉู่ชิงหวานก็มีความสุขเล็กน้อย แต่แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมและรู้สึกเศร้าเล็กน้อย ฉันล้อเล่นนะสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉัน ฉันจะไม่ไปได้ยังไง เฉินเฟิงดูโล่งใจและเมื่อมองไปที่รูปร่างหน้าตาของเฉินเฟิง ชูฉิงหวานก็ยิ้มเบาๆ แต่โอกาสแบบนี้โดยธรรมชาติแล้วจำเป็นต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่แตกต่างกัน แต่ฉันยังไม่มีคุณต้องพาฉันไปซื้อ หลังจากผู้ฉูชิงหวานรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยถ้าเธอถูกขอให้บอกผู้ชายให้มาซื้อเสื้อผ้ากับเธอ เธอจะไม่มีวันพูดแบบนั้นเธออยู่คนเดียวมาตลอดแต่ตอนนี้มันดูสบายสบายมาก สำหรับเฉินเฟิงไม่มีปัญหาเขาเห็นด้วย นี่คือเกียรติของฉัน เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นเฉินเฟิงยืมรถและไปรอที่ชั้นล่างของบ้านของฉูชิงหวาน รถก็ไม่แพงมาก บีเอ็มดับเบิล Series 8 นั้นหายากยิ่งกว่าในตอนนี้เดิมถูกจำกัดไว้เฉพาะโลกเฉินเฟิงถูกแบล็กเมล์จากไปซิง แต่ถึงอย่างนั้นรถก็จอดอยู่ที่นั่นและผู้คนก็ยังหยุดดูเป็นระยะระยะและดูเหมือนพวกเขาจะสงสัยเกี่ยวกับ BMW สีแดงที่สวยงามคันนี้ เฉินเฟิงรอที่ชั้นล่างครู่หนึ่ง และฉูชิงหวานสวมชุดดอกไม้เรียบง่ายและถักเปียยาวด้วยการบิดเกลียวเล็กๆที่สดใส คิ้วไม่ได้เพ้นเรียบง่ายแต่บริสุทธิ์ถ้าคุณเห็นเขาข้างทางคุณจะไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะเป็นผู้จัดการแผนกพาณิชยกรรมของบริษัทขนาดใหญ่ เมื่อเห็นรถของเฉินเฟิงฉูชิงหวานเธอถามเฉินเฟิงอย่างอยากรู้อยากเห็นซึ่งกำลังรอเขาอยู่ที่นั่น คุณไปเอามาจากไหน ทำไมฉันไม่เคยเห็นรถ BMW คันนี้เลย เนื่องจากมีคนจำนวนมากที่ฉูชิงหวานติดต่อด้วยเขาจึงสามารถรับรู้สถานะและสถานะของบุคคลตามรุ่นรถได้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 944